ปาดเอาเจ้าคนไม่ใส่ข่อยคือหายากแท้เจ้าคือได้หลายแท้
ว่า อยู่ในโคกคนละเนาะ
ปาด
ระดับเซียนเนาะนี่แม่ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพญเดงว่างามเมื่อเก่าแล้วครับวันนี้ก็พญเดว่าจะเข้าโคกเข้าป่าครับวันนี้มีอุปกรณ์พญเด ของกับเสียม วันนี้ ไปตามพญเดมาครับพญเดจะพาเข้าโคก เป้าหมายก็คือคนแมงเงาครับ วันนี้ครับพี่น้องพญเดพอหูแมงเงาแล้ว โอ้คน วันนี้จะได้ว่าสมานว่ามันเนี่ย แมงเงา หูแรกแหกหมาน
พุ่นพุ่นดิพุ่นใกล้ออกแล้ว
โอ้เฮ้ย มีแปลพร้อมสิ
แม่น นี่นะ
ใช่เหรอ พี่น้อง โอ้ย แมงเงาออกแปลวหอที่เคยเห็นนี่ละ เนี่ยหูแปลวมันโอ้ยตัวน้อยแท้ โอ้ยเดี๋ยวเด้อนี่เดียว ไล่หนวกกันนี่ฝัก ตัวแรกแหกมัน <laughs> ตัวน้อยก็แท้ เอาเป๋นี่แหละครับนี่ เป๋เรียบเซฟมันว่าหูแมงเงามันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ทีนี้เดวายุแท้ละหูเนี่ย แน่นอน โอ้ของไหม ของมันสิละ โอ้ยพี่น้อง มันเป็นจังซี่ล่ะหูนี่บ่มีอีกแล้ว มันกับการทำมาหากินเนาะครับมันกับบ่แม่นว่าสิได้ทุกหูทุกหยังเด้ครับ ที่ว่าสิได้ไปป่นไปแกงนี่ก็โอ้ย ลำบากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปหาไหมหูนี่บ่ได้อีกแล้ว บ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆแนวกินน่ะ ไป คนต่อ พี่น้องเบิ่งนี่หูเนี่ยอยู่แท้ๆนี่หูนี่พญเดการันตี โตบอกง่ายมันแล้วพญเดว่า เออของแท้ โอ้ย เดี๋ยวมันซับ มาวันนี้พี่น้อง เดี๋ยวไล่ออกกัน เดี๋ยวล่ะ ห้อย เดี๋ยวมันจะ หักไล่มันก่อน เฮ้ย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  เออหักไล่ก่อนโอ้ย เอ้ยใส่ละของใส่ละ โอ้ยห้อง ใส่ของใส่ของตกไงโอ้เอาเข้าไปไป นี่บ่พลาดหรอกหูเนี่ยหูไม่ยิ่งเกียง มาพี่น้องพอหูแมงเงาอีกแล้ว ตามเป้าหมาย พญาเดก็ได้หลายตัวละ บางหูก็ได้บางหูก็บ่ได้ เห็นแล้วพี่น้องมาบ้าง เจอแล้วเจอแล้ว กว่าจะได้โอ้มีแต่ตัวนี้น้อยเบิ่งวันนี้ไหม พี่น้องตัวน้อยเถอะวะ นี่วะโอ้สองสองสองหูนี่มีสอง เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน นี่เดี๋ยวไล่มันพี่น้องหักออกปั๊บ ในของ <coughs> โอ้ โหบักกล้ามใหญ่เลยวะเนี่ย ของแท้ ช่วงหนานี่มันเป็นหนาผสมพันธุ์แล้ว โอ้โหเป็นห่อสามมาทีละเอ้าคือหลายแท้ เอ้าคือสิหมานแต่โอ้นี่ อันแล้วเอานี่ก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปึ๊บ โอ้ อ๋อหมานทักแถวโอ้นี่นะ เออนี่นะโอ้ยนี่นี่เออเฮ้ย ไป ไปไป ออกไปเฮ้ย นี่น้องไม่หอดสาม แต่ว่าตัวน้อยลูกมันเจอ โอ้เดี๋ยว ได้เยอะแล้วพี่น้องหูนี่หมานนะเดี๋ยว สามป้าโอ้พญาดีก็หอจะเคยได้นี่ละ มาอีก โอ้ พี่น้อง คือสิหลายตัวเถอะ โอ้ ตัวที่สี่พี่น้อง หมานเถอะ อ๋อ สงสัยเป็นลูกมันวันนี้ไหม พี่น้องได้เยอะแล้วสี่ตัวแล้วหูนี่ เอาหมานเถอะ มาอีกด้วยสัน เอาพี่น้องมีอีกแล้ว โอ้ มีอย่างวะ แม่นตัวนี้น้อยก็หลาย แม่น สี่ตัวหรือห้าตัวนี่ เดี๋ยวมันติดตอด ห้าตัวแล้วพี่น้องพวกนี้ ตัวที่หกตัวที่หก โอ้ยอย่างวะหลายไปนั่น ออกแม่แพร่พันธุ์ตัวนี้ ตัวที่หกนี่โอ้นี่ ตัวที่หกมาเนี่ยนี่ เรื่องลูกน้อยลูกใหญ่ ประมาณครับแต่ว่า เดี๋ยว เป็นครอบครัวเลย แมงเงาครัวหนึ่ง พญาเทก็ เกิดมาฮอดปานนี้ก็ท่านคนแมงเงาได้หลายพักปานนี้ที่หูเดียวนี่ ย่างหลายก็สองตัว หกตัวแล้วติพี่น้องมัน วันนี้เดียนับได้หกตัวแล้ว โอ้ตั้งท่า เพิ่นหกตัวแล้วมัน ไปกัด เจ็ดพี่น้องเจ็ดตัวที่เจ็ด อย่างนี้อีก ตัวที่แปดพี่น้อง ปาด ตัวที่แปดแล้ว โอ้ นี่ว่าตัวที่เก้าพี่น้อง ได้แปดตัวเบิ่งในของ ได้แปดตัว เดี๋ยวอันเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพญาเดชสิไปหาก่อนเดี๋ยวถ่าไปเบิ่งถ่ารอเบิ่งอยู่ถึงหน้าเด้อพี่น้อง ไปนั่งถ่ายอยู่ถึงหน้าเดี๋ยวพญาเดชหาคนเดี๋ยวข้าวก่อน เดี๋ยวมันได้พ่อหมูก่อน โหนี่หมาน ครับ พี่น้องมาเบิ่ง นี่ละผลงานของมือนี่ ได้หน่อยได้หลาย มือนี้ได้แมงเงาหลายตัว โอ้เฮ้ย โอ้หลายครับพี่น้องมือนี้หมานหมาน หมดไป หมดได้หมดอยู่ เอ้ยกัดได้อย่ากัดได้เอาเฮ้ย โอ้พี่ครับพี่น้อง ได้ มือนี้ได้ตัว ฝีมือด้วยครับเนี่ย มือนี้ได้หมานแมงเงาครับมือนี้ แมงป่องช้าง ตัวใหญ่ๆโอ้หลายครับพี่น้อง หลายหลายหมานมือนี้ แต่ว่าท่านได้บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินดอกเฮ้ยสิเอาไปขายตลาดนัดบ่เนี่ย ไปขายตลาดนัดซะบ่นี่แหมได้หลายตัว อยู่ตลาดนัดมันขายตัวละ5 บาทเด้อครับเนี่ย ตัวละ5 บาท ตัวใหญ่ๆที่5 บาท อันที่ตัวละบาทสองตัวนี้ นี่หอดลูกมันพี่น้อง ได้ละโอ้ได้ละตัวน้อยๆนะนี่นะ ตัวน้อยๆก็มีนะ นี่ละ ตัวนี้เดไปหามันนี่ไปได้เศร้า ไปคลิปนี้ก็ ทำนี่ละครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อเดชนะเด้อ มื้อนี้เขาไปหาได้กินอยู่ในโคกในป่าได้แมงเงา สวัสดีครับ